ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับ เราอยู่กับเคาะสกอร์จัดไปครับวันนี้หนึ่งหัวเมืองใหญ่เรายกอีกยอดทีมครับนาโปลีครับเปิดบ้านเจอน้องใหม่อย่างปีซ่าครับสภาพความพร้อมของนาโปลีเองในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ครับแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแต่นักเตะอื่นๆยังพร้อมนะสกอตแบ็กโทมิเนสภาพร่างกายเควินเดอะบอยได้พักตั้งแต่นัดที่แล้วนัดนี้น่าจะได้ลงเต็มเกมกองหน้าตัวเป้าอย่างราสมุสฮอยลุนหรือแม้กระทั่งอองกิซ่าเองก็พร้อมครับส่วนของทางทีมเยือนปีซ่า character ฟุตบอลอิตาลีสมัยเก่ายืนหลังสามเช็คไลน์ต่ำการเจอกับทางนาโปลีเหนื่อยครับเพราะว่าอย่าลืมว่านาโปลีเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นหน้าลายและมีการทำประตูจากหน้ากรอบเขตโทษค่อนข้างสูงคู่นี้ก็ยังมองว่านาโปลีครับด้วยรายละเอียดของเกมและความเป็นทีมใหญ่รวมถึงตัวผู้เล่นหลายๆตัวที่ได้พักในช่วงกลางสัปดาห์ย่ามาและน่าจะมาระเบิดฟอร์มในนัดนี้ครับคู่นี้ฟันธงยังเป็นกลางครับยังมองว่านาโปลีทีเด็ดยังมีอยู่เยอะสามารถเก็บชัยชนะได้คู่นี้ให้เลือกเชียร์ทางนาโปลีครับ